อ่ะตอนนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ซูม ซูมไกลมากนะฮะ เจ้าหน้าที่เป็นร้อยครับเป็นร้อยนะฮะ ในการทำงานนะเครื่องจักรช่วงเช้าๆพักก่อนนะครับ อ่าพักก่อนอ่าเดี๋ยวดูนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับเจ้าหน้าที่ ทำงานอย่างขมักเขม้นเจ้าหน้าที่ทำงานทั้งคืนนะฮะ วันนี้ผมมาประมาณสักตีสี่ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอยู่ โรงงานที่เห็นนะครับเป็นโรงงานที่อยู่ด้านข้างตึกสตงถล่มฮะ ตรงกลางฮะผ่ากลางเลยฮะพังยับเยินเลยผ่ากลางเลย นะครับ อ่าเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ทำงาน นะครับตอนนี้ผมซูมไกลมากนะ เพื่อจะให้เห็นนะฮะ อาจจะสั่นนิดหนึ่งนะครับ นะเจ้าที่ทำงานอยู่ เพื่อให้เห็นนะฮะนี่นี่นี่ ด้านนี้มีไหมอ่า โอ้โหด้านนี้คือมีทุกที่ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าเดินเท้าครับเดินเท้า ทุกคนเดินเท้าลำเลียง อ่าลำเลียงเป็นหน้ากระดานนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นนะฮะ ร่างของ คนนะฮะอ่า ครับผม นี่ บรรยากาศครับ ตอนนี้บรรยากาศเช้าๆครับ ช่วงนี้ประมาณ หกโมงครับหกโมงกว่าๆวันนี้ก็ ผมมาครั้งไหนก็ยังไม่เจอเจ้ายักษ์ใหญ่ทำงานเลย แม่ไม่ได้ถ่ายทำเจ้ายักษ์ใหญ่ทำงานสักทีเลย ในช่วงเช้านะฮะเจ้าหน้าที่ก็ ทำงานนะฮะ นี่ตอนนี้ล้างถนนอยู่ทำความสะอาดนะครับ ต้องล้างถนนทุกวันทำความสะอาดทุกเช้าเช้าผมมาทัน เจ้าหน้าที่ล้างถนนทุกเช้าเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ คนไทยครับคนไทยนะฮะ อ่านะ โน่นนะครับเจ้าหน้าที่ทำงาน อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานก็กำลังตัดเหล็กอยู่ ครับตัดเหล็กอยู่นะฮะ อ่ามีกระรอกวิ่งผ่านด้วย
ใช้กับของเพ
อ่า แมคโครบูมยาวก็มี นะครับ ครับอ่ะ นี่คือรายงานนะครับจากตึกถล่มสตง สวนจตุจักรครับผม